แล้วพี่ท็อปว่านาเกลมันเหมาะกับเชลซีไหมอ่ะ
เหมาะแล้วก็ผมว่าพี่ว่ามันเป็นเวลาที่อะไรอะ เขามักจะมีคำถามว่าเฮ้ยมันจะมาเหรอมาตอนนี้ทีมมันก็ไม่ได้ดีอะไรนะแต่เรื่องผมว่าเหมาะที่สุดที่นามันจะมาเพราะว่าถ้ามาเนี่ยอย่างน้อยนะแฟนเชลซีก็ตอนเนี้ยไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นแชมป์เป็นอะไรละ
อ่า อืม
คาดหวังให้ทีมมันดีกว่าเดิมใช่ไหมถ้ามาเนี่ยอย่างน้อยเชลซีไม่ต้องหนีตกชั้นไง เชลซีมีความท้าทายนิดๆคือว่าทำได้เปล่าไปทำอันดับไปยุโรปได้ไหมซึ่งมันก็ยังอยู่ใน range ที่พอทำได้อยู่ถูกไหม
อืม อืม ครับอืม
คือถึงว่า ตอนนี้ได้ไม่ได้พี่ว่ากองเชียร์ไม่ซีเรียส แล้วนาเกลมันจะมีเวลาทำทีมมากขึ้น มากคือทำทีมก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงปิดฤดูกาลแล้วก็เปิดฤดูกาลใหม่
อืม อ๋อ
มันเป็นการเตรียมตัวระยะยาวมากๆให้กับเชลซีในปีหน้า ที่ว่าครับมันถึงเวลาที่คุณจะมา
เออเออเออ
มันเวลาที่ timing เหมาะสมมากที่จะมา พูดแค่นี้ดีกว่าอืม
เออ ก็เห็นนี่เห็นด้วยตรงกันแล้วท่อมีอะไรแย้งไหมของพี่ง้วนกับพี่ท็อปนี่เขาบอกว่าเอ้ยมาเลยมาตอนเนี้ย work
ใช่
ท่อว่า work ไหม work ไหม
เห็นด้วย work work
เห็นด้วย
เพราะว่าก็ เป็นถ้าผมเป็นบอร์ดบริหารอย่างโบลี่ผมก็ไม่ต้องคิดอะไรแล้วเตรียมทีมปีหน้าเลยวัดปีหน้า
ใช่
เอาจริงๆมันต้องวัดปีหน้าครับ
วัดปีหน้าไปเลย
แล้ว ตอนเนี้ย10นัดเนี้ยมันเหมือน ถ้าผมเป็นผู้ช่วยในกำมันผมก็จะมองว่า10นัดเนี้ยเรียนรู้เชลซีเลย จะโละใครจะใช้
ใช่
อืม
ใครจะอยู่แผนไหนปีหน้าจะระวังใคร10นัดเนี้ยรู้ได้เลยว่า
เออ
คุณจะซื้อใครคุณจะบอกโบลี่คุณจะเอาใครไว้คุณหรือไม่จำเป็นต้องซื้อใครแล้วหรือจะเปลี่ยนแปลงยังไง
อืม ถูกถูก ถูก
เนี่ย10นัดเนี้ยมันเรียนรู้ผู้เล่นได้เลยแล้วก็เตรียมพร้อมถึง
อืม
pre-season แล้วปีหน้าแน่นอนผมว่า
น่ะปี
ผม ด้วยเหมาะสมมันเหมาะสมกับ
โอ้นะ
อ่า
การซื้อเวลาไม่งั้นเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยคนนี้จะเก็บไว้ไหมไม่เก็บก็ขายหรือเก็บไว้ก่อนเพราะว่าอาจจะยังมีประโยชน์อยู่รีบต่อสัญญาอย่างเมาส์อย่างกองเต้หรือใครแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์ทีมอยู่ไหมให้ในมันเขาคนตัดสินใจ
อืม
ผมว่าเหมาะสมที่สุด
อืม
อืม
เวลานี้ครับ
นะ
อืม
ส่วนผมว่ามั่นใจเลยพอนาเกลมันโดนบาเยิร์นปลดนะ ผมว่าคอตโบลี่เนี่ยโทรหาเลยยังแต่ยังไม่ปลดพอตเตอร์
อืม
เออแบบเตรียมปลดอยู่แล้วผมมั่นใจเลยว่าต้องคุยกันแบบว่าไปประมาณ50%แล้วอ่ะแล้วบอกเอ้ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวรายละเอียดที่พี่ง้วนบอกอะ
อืม
detail สัญญาอะไรเงี้ยมันแล้วแต่โค้ชแล้วแต่ agent design ก็
ครับ
อืม
เนี่ยผมคุย50%แล้วอ๋อเดี๋ยวรอก่อนเหมือนเรามีแฟนอยู่แล้วอ่ะแล้วเราจะมีแฟนใหม่เดี๋ยวเคลียร์แฟนใหม่ก่อนแล้วค่อยเลือกแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยไงประมาณนั้นอ่ะ
โอ้โห
คล้ายๆกันอ่ะ
โหดเกินฟุตบอล
อืม
เออ
โอ้โห โหดเกิน
ผมว่าโค้ชท็อตโบลี่เขาเป็นแบบนี้แหละเขาเป็นแบบสไตล์อเมริกันอเมริกันหน่อยนะพี่